ว้าว
ว้า ว แตงโมดูสิ
อ้ำอ้ำอ้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ไอติมพี่ตะวันอร่อยจังเลย อุ้ยต้นกลางง่วงนอนแล้ว กลับบ้านกินนมนอนดีกว่า ฮะ ไม่เปิดขวดนมเหรอ
น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้น้องตะวันจะมารีวิวเซ็ตแตงโมไอติม
ว้าว
ทำกันเลย
เปิดเลยค่ะ
เปิดเลยนะ หนึ่งสองสามข้างหน้าสิ
ดูข้างหน้าสิได้เยอะแยะเลย มีอะไรบ้างคะ ในกล่องเขาให้อะไรมามั่ง
ให้อย่างนี้นะ นี่ค่ะ ไม่ช่วย
อ่าฮะ
แล้วก็สี
ค่ะ
ที่เราเอามาแต่ยังเหลือแค่นี้อีกอันหนึ่งมันผสมกัน
ค่ะ ค่ะ
และอ่าอืม อันนี้
เอ๊บ
พิมพ์ไอติมกับไม้ไอติมสองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โคนไอติม
ค่ะ
มาเริ่มทำกันเลย
เริ่มเลย เริ่มเลย จะทำอะไรก่อนดีนะ
แตงโมดีกว่า
อ่า
สีชมพูจะคล้ายๆสีแดงจะเอามาทำเป็นแป้งแตงโม
อ่าฮะ
แล้วกันนี้
ค่ะ
เริ่มทำกันแล้ว โอเคเราต้องเหลือไว้ใส่สีเขียวกับดำด้วยเพราะว่าเราจะต้อง จะได้เหมือนแตงโม นิดนึง โอเคต่อไป เขียว อันนี้มีด ก็จะเอามาหั่น
โอ้
หั่นอย่างละเอียด
อ่าฮะ
หั่นอย่างละเอียด
มันยังละเอียด
จุดไอติม เผ็ดผัด
แตงโม
ไดโนเสาร์จัมโบ้
<laughs> ใส่สีเขียวลงไปนะ ใส่ไม้ตอนไหนนะ ใส่ไม้ลงไป
ทำให้นูนๆด้วยนะคะน้องๆ
ให้นูนๆค่ะ
เวจูริโบบา
ปิ้งออกมานะคะเพื่อนๆ ปิ้ง
แล้วเราก็จะใส่เม็ดลงไป
ว้าว ไหนดูสิ
ใช้อันนี้เป็นเม็ดสีดำขึ้น
น่าอร่อย
อร่อย
อร่อย ต่อไปเราจะทำเป็น
คอน
ว้าว ตืบตืบ
โฮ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 
ไหนขอดูหน่อย
เป็นตะคอน
ว้าว
มันต้องประกบกันถึงจะเป็นเอา
ต้องประกบกันสองด้านนะ
ดูมือ
ค่ะ
ปาดออกปาดออก ใส่ตรงนี้
ไหนดูสิ ได้ไหมได้ไหม
ปิ้ง ว้าว
ว้า ว ว้าว เป็นโคนนะ
ดูของพี่มิวดี
ของพี่มิวนะอร่อยจังเลย
เป็นชาเขียวมัทฉะ
ชาเขียวมัทฉะ น่าจะ
เดี๋ยวมันจะแบบว่า ปน ปนสีกัน
ว้าว
ปิ๊บ นี่ต่อไป
ต่อไป
ไอติมจ้าไอติมจ้าวันนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อฟรีหนึ่งครั้งค่ะได้ขวดนมไปค่ะ
ว้าว เฮ้ยมีร้านไอติมด้วย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะไอติมฟรีจ้า
ว้าว ไอติมเยอะแยะเลย
ไม่หนึ่งแถมหนึ่งนะจ้า
น้องต้นกล้าอยากกินไอติมจังเลย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ไปซื้อไอติมดีกว่า
เชิญเข้ามาได้เลยค่ะนั่งรอด้วยนะคะ
ซื้อไอติมหน่อยค่ะพี่ตะว
ชื่ออะไรคัะ
น เอารสอะไรดีนะ
มีรสเขียวนะคะ เป็นไอติมแท่ง
อะอะโอ้ อันนี้รสอะไรคะ
เป็นรส ไส้กรอกชีส
ว้า
แล้วก็รสสตรอเบอรี่
ว ชาเขียวมัทฉะ
ใช่ค่ะก็รสแตงโม
เอารสแตงโมดีกว่าค่ะพี่ตะวัน
โอเคหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
หนึ่งแถมหนึ่งด้วย โอ
แล้วเอาไหนอีกจ้าหนึ่งแถมหนึ่ง
้ เอาอันนี้ชาเขียวมัทฉะ
โอเค
มากินไอติมนะ
อันนี้กันนะ
อร่อยจังเลยพี่ตะวัน
จ้า
ลองกินแตงโมดูสิ
น้ำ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 
โอ้ ไอติมพี่ตะวันอร่อยจังเลย โอ้ยต้นกล้าง่วงนอนแล้ว กลับบ้านกินนมนอนดีกว่า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเปิดหลับนะคะ
โอ้
อุ้ย
กลับบ้านดีกว่า
ทำไมต้อง
ง่วงนอนแล้ว ตึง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 
ว้าวอาบน้ำกันดีกว่า
แบบ
เอาไหมเนี่ย
นี้ อ่ะ
อาบน้ำให้น้องต้นกล้าก่อน จะ
น้องต้นกล้าหงายท้องแก่งๆ
ชีพกับชูชีพ
ใส่ชูชีพเลย
เสร็จแล้ว ปึ๊บ บังหน้าเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เอ๊บเงียบปึ๊บ ชิปเสร็จแล้วมาเปลี่ยนชุดดีกว่า เสร็จแล้ว
กินนมนอนดีกว่า
กินนมนั้นดีกว่า นมดิปเปอร์ ดิปเปอร์ลับ
ว้าว ฮะนี่เปิดขวดนมเหรอ
รส
ว้าวดีจังเลยได้กินนมด้วย <laughs>
คนก็กินได้นะ
ฮะ พี่ตะวันก็กินได้เหรอ
ใช่
โอ้อาต้นกล้ากินนมนอนนะ
ดิปเปอร์ลับ
ว้าวไหนพี่ตะวันลองกินให้เพื่อนๆดูซิดิปเปอร์แลบมันกินยังไง ว้าวพี่ตะวันกินนมน้องต้นกล้า
มันเหมือนรสองุ่นอะ
มันเหมือนรสองุ่นเนาะแล้วมันก็ทำยังไงได้อีกคะ
เออเปิดแล้วเหรอ ว้า
เปิดออกมา
ว ก็ ลองเอาอันนี้จุ่มไปในนี้
ค่ะ
ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
โอ้โหไหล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  แล้วก็กิน
ลดความอร่อย
ลดความอร่อยเลย
แต่มันเปรี้ยว
นะ
เปรี้ยว
อืม น้องต้นกล้าอยากชิมบ้างจังเลยอ่ะ ต้นกล้าชิมหน่อยว้าบ <laughs>
แบบคันยุกยุกยิกยิกเลย
ไหนดู <laughs> ต้นกล้ามีผมงอกเพื่อน
คันยุกยุกยิกยิกเลย
ๆเหรอ
สงสัยต้องไปเอา
<laughs>
เต็มหมดเลย เดี๋ยวคลิปออก อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องตะวันด้วยนะคะ อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ ตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ บ๊ายบาย
น้องต้นกล้า ต้นกล้ามาแล้ว ต้นกล้ากินไอติมนะ งำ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 อร่อยไหม
อะไร น้องต้นกันนั่งกับ จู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 เบื้องหลังการถ่ายทำ
เมื่อหลังการถ่ายทำนะเพื่อนๆ